วันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ท่านสุชาติชมกลิ่นนะคะ ให้มาตรวจเยี่ยมพื้นที่ในจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ได้มาตรวจเยี่ยมผู้ทุพพลภาพค่ะ แล้วซึ่งสองครอบครัวที่ดิฉันเยี่ยมมาเนี่ยทุกท่านมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตดีมากค่ะ ผู้รับเป็นประกันสังคมนะคะ ถ้าท่านบาดเจ็บเนี่ยเราจะมีโรงพยาบาลในเครือข่ายประกันสังคมให้ในการรักษาฟรีนะคะ หลังจากนั้นถ้าท่านเป็นผู้ป่วยทุพพลภาพ ซึ่งท่านไม่สามารถจะไปทำงานได้ทางประกันสังคมเราก็จะมีเงินบำเหน็จชราภาพไปให้ท่าน นอกจากนี้เรายังมีค่าพาหะค่ารถให้ท่านอีกนะคะ เดือนละไม่เกิน 500 บาท ถ้าในกรณีเสียชีวิตเราจะมีเงินให้คนละ 50,000 บาทค่ะ ค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ เน้นย้ำให้ประกันสังคมทุกจังหวัดนะคะในประเทศนะคะ ให้ลงไปติดตามแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ หากมีปัญหาอะไรหรือต้องการปรึกษาอะไรนะคะ ครอบครัวไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ประกันสังคมของทุกจังหวัดได้ค่ะ